มันไม่เคยถอดเลย
เฮ้ย ของจริงของพ่ออ่ะนี่ค่ะน้องซันนี่วันนี้เรามาดูอะไรคะ
ดูกระต่ายค่ะ
ไหนกระต่ายอยู่ไหนเอ่ย
นี่ค่ะ
ไหนนี่เหรอว้าวน่ารักจังเลยมีบ้านด้วย อ้าวโห
อยากผูกประตูหน่อยได้ไหม
ไหนดูซิดูบ้านกระต่ายสิว้าวเปิดประตูได้ด้วยเหรอ โอ้มีบ้านกระต่ายด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ที่แกะกับบัวเขามีบ้านกระต่ายด้วยนะคะทุกคน นอนสบายเลย โอ้โห อยู่ในอุโมงค์เลยค่ะ
ไม่ออกก็ไม่ออกไม่ใช้ถึงออกเลยแบบนี้
นอนสบายเลย
คือไม่อยากเข้าหน่อยได้ไหม
กระโดดปุ๊บปุ๊บ น้องกระต่ายกำลังกินอาหาร
ให้หายกระต่ายกายค่ะ
ให้อาหารกระต่ายเหรอคะ พร้อมหรือยังเราไปกันสองคน
เอาแล้วค่ะ โอเคค่ะ
โอเคนะมีไปก่อน เดี๋ยวเราเทเปิดถุงเลย แกะถุงแล้ว
อะไรมา อะไรมาอันนี้ก็จะหาไม่ได้นะ
<laughs> อาหารของกระต่ายใช่ไหมคะ ไม่ใช่ของแกะใช่ไหม
ของกระต่ายไหมไม่ใช่ที่ของกระต่าย
เออของกระต่าย
โอ้น้าบอยอยากเปลี่ยนอันนี้น้าบอยอยากที่ของกระต่าย
โอ้เจ้าแกะอยากกินของกระต่ายเหรอคะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปบ้านกระต่ายกันเลยดีไหม เลยไหมโอเคเดี๋ยวมามี่นำให้นะคะเดี๋ยวตอนนี้ค่อยเข้านะให้มี่เข้าก่อน โอเคตึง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  มาแล้วเทใส่เลยเทใส่จานเลยลูก เทใส่จานเลยใส่กระต่ายบ้านนี้จะอิ่มแล้วแน่เลย นี่เดี๋ยวเจ้ากระต่ายก็จะมากินเองมีบ้านกระต่ายเยอะเลยใช่ไหมคะ น่ารักไหมกระต่ายน่ารักไหม
กระต่ายแล้วอยากให้ใกล้ๆแบบนี้หน่อยได้ไหม
ไหนกล้าจับเหรอจับเบาๆเหรอจิ้มเหรออะไรลองจิ้มเบาๆสิจิ้มตูดจิ้มตูด โอเค
นุ่มจังเลยใช่โอ้โหเขาจะอาบน้ำนุ่มมากๆเลย
นุ่มเหรอคะ น่ารักไหม อ๋อนุ่มมากๆเลยเหรอคะ
โอ้โหทำไมเขาอาบน้ำนุ่มจังเลย
อ๋อ
กระต่ายต้องให้ไหมไม่ต้องให้กระต่ายไม่ต้องให้เลยกินสิกินตรงนี้สิกินตรงนี้ไหม
แต่ไม่ร้องไห้เลย
เนี่ยไหมอาหารไหม
อ๋อ ให้หาแล้วเหรอคะ
อาหารก็กินสิโอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยว่าได้สุขครับ
<laughs>
โอ้ยบ้าน
โอ้ข้างใต้ก็มีท่านี้ลองนั่งดูสิ โอ้
กระต่ายก็ได้มากินไหม
<laughs>
โอ้ยกินสิ
นี่จะเอ <laughs>
เพื่อนเดิน
ขึ้นข้างบนเลยเหรอระวังล้มนะมีจับมือให้ ขึ้นไปอยู่บนนั้นเลย โอเค โอ้นี่ยืนบนบ้านกระต่ายเลยเหรอคะ
กระต่าย
ระวังล้มนะคะจับมือไหม โอ้ น้องกระต่ายน่ารักไหมลูก
กระต่ายอะไรนะ
น่ารักเนาะ นี่
กระต่ายที่ได้กินสูง
ตัวนี้สีขาวน่ารักเลย
โอ้ย
เดี๋ยวไปจับเขาแรงๆนะคะเดี๋ยวเขาจะตกใจนะ ยืนดูเฉยๆก็ได้นะคะ
ไม่หน่อยได้ไหม จับได้ไหม
นี่แต่นี่ให้อาหารแล้วเดี๋ยวน้องกระต่ายหิวก็จะมากินเอง
นุ่มจังเลย
โอเคนุ่มจังเลย
กินสิทำไมไม่กินเห็นไหมอยากกินอาหารอะไรนี่คืออาหารนะนี่ กินไหม โอ้โหแบบจะดู อาหารด้วย
อาหารของเจ้ากระต่าย
เอาไปดูมาแล้วไปดูมาแล้วกินเร็วโอ้ย ทำอะไรเนี่ย อาเจ้ากระต่าย อาเจ้ากระต่าย
อุ้ยกระต่ายกินน้ำ
โอ้กระต่าย
กระต่ายกินน้ำแล้วค่ะ ใส่กระต่ายหิวน้ำแน่เลย
เจ้ากระต่ายอะไร มา
มอ <laughs> สงสัยมอยังไม่อิ่มแน่เลยนะคะใช่ไหมลูก อุ้ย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 
น่ารักจังเลยโอ้ยกระต่ายโอ้กระทิ่มตัวฉันไม่ได้ไง มันตูดเหม็นนะ
มาใกล้เลยค่ะซันนี่ เราให้นมข้างนอกไหมลูกเอาไหม เอาหญ้าหรือนมดีให้ไหมให้น้องแกะไหม
โอ้ยอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปหาหญ้ากันนะคะ โอ้ยน้องแกะเต็มเลย นี่นะคะที่แกะกระบัวมีน้องแกะ อยู่กับพี่ก่อนนี่ กลัวน้องกลัว ไปดูข้างในก่อน นี่ไงลูกนี่ให้แล้วนี่ก็มาข้างบนเลยเหรอ เออ แย่เลยแย่เลยนี่แย่ตัวนี้ ตัวดำ โอเค นี่นะคะทุกคนเจ้าแกะ เจ้าแกะเจ้าแกะ ให้น่ารัก เจ้าแกะน่ารัก นี่ตัวใหญ่เลยนี่ตัวดำไม่สงสารมันตัวเล็ก นี่นะคะทุกคน ที่นี่แกะน่ารักมากเลยเพื่อนๆ
อยากไว้กระตื้อแบบนี้อะไรเนี่ย
เนี่ยให้เลย โอ้โหโอ้ดึงเลย ตัวเล็กทางนี้ไม่ได้เลย
มันจะมีตัวนี้ที่ไม่มีหางครับ มันเป็นแกะนิวซีแลนด์ครับ ไม่มีหางครับ
ว้าย
อันนี้อ่ะ
โอ้ ว้า
ตัวดำนี่ นี่ตรงนี้ก็มีปลานะคะ เพื่อมีปลาคาร์ฟด้วยนะคะเด็กๆสามารถมาให้อาหารปลาตรงนี้ได้นะคะร่มเย็นมากเลย มีน้ำตกด้วยนะคะโซนนี้ อยู่ใกล้ๆกับกรงเจ้าแกะเลยนะคะ นี่น้องๆมาขออาหารใหญ่เลย เจ้าปลาคาร์ฟ ตัวอะไรอะ ตัวอะไรคะไอ้ของจริงหรือของปลอม
ของปลอม
แล้วนี่ล่ะ
ของจริง
เฮ้ยของจริงเพื่อนๆสีส้มเลยแล้วนี่ล่ะ
สีเขียว
แล้วสีเขียวนี่ของจริงของปลอมอะ
ของปลอม
เหมือนของจริงเลยนะเพื่อนๆไหนหมามี่ขอลองจับหน่อยได้ไหม
ได้สิ มันไม่ขายขาดตัว
เฮ้ย ของจริงของปลอมอะมันแข็ง
อ่ะ อันนี้คืออะไร อ้าวไอ้คือเส้นอะไร
เอ้ย
คือเส้นอะไรเส้นอะไร
ของปลอมโหมันมีตกใจหมดเลยซันนี่ นึกว่าของจริงมันออกมาได้ยังไง ของจริงอยู่ข้างใน เพื่อนๆ ของจริงอยู่ข้างในนี้สีส้มสวยมากเลย ตัวยาวมาก โอ้โห สวยไหมลูก สีส้มเลย
โอ้ยเต้าบอ
ผลไม้เยอะเลย สวยมาก มีอะไรบ้างคะทันนี่ถืออะไรอยู่คะลูก
อยากกับเขาวิ่ง
สตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ แล้วมีอะไรอีกที่ทันนี่รู้จัก มี mango เหรอคะลูก ไหนดูซิ mango ยังไม่เห็นเลยยังไม่เห็น mango เลย โอ้ mango มีอะไรอีกคะ มี orange เหรอ orange โอเค โอ้โห จะไปไหนคะเนี่ย เท่มากเลย
ดูไอ้คาปิบาร่าใช่ไหม
ตุ๊กตายตุ๊กตาย
ไหนลูกไก่อยู่ไหน ไก่ไก่ไก่ ไก่นอน นี่ลูกไก่อยู่ตรงนี้ลูกไก่อยู่ตรงนี้ อุ้ยมีลูกไก่อยู่ท่านี่มาดูลูกไก่สิ นี่ลูกไก่อยู่ตรงนี้ลูก นี่ลูกไก่ลูกไก่อยู่ข้างใต้นี่ค่ะลูกนี่ โอ้ เบบี้ เจ้าไก่เจ้าไก่ ไก่ญี่ปุ่นหรือเปล่า ใช่ไหมคะใช่ไก่ญี่ปุ่นไหมลูก
โอ้ย ตาตุ๊กตาย
เออ โอ้โหสูงมาก
กาไก่
เกาะดีๆนะคะ อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยนะคะเด็กๆ เฮ้ย เฮ้ย สูงมาก
เฮ้ยเย้
ไหวไหมเกาะดีๆนะ
เฮ้ย
เรามาถึงกรงคาปิบาร่าแล้วนะ เรามีแอปเปิลมาด้วยนี่ซันนี่พร้อมยัง สู้ๆนะซันนี่อาจจะกลัวนิดนึงวันนี้เพราะไม่เคยเห็นตัวจริงเลย เห็นแต่ในทีวีเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในพร้อมแล้วยังเพื่อน
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วซันนี่พร้อมแล้วไปกันเลย เปิดประตูหน่อยค่ะ ก๊อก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 สวัสดีค่ะ
เชิญเลยค่ะ
เออ
คาปิบาร่าเชิญเลยค่ะ
ว้าว เฮ้ยน่ารักอ่ะ อันนี้ดูดิน่ารักอ่ะ โอ้
อันนี้ส้มๆนะคะน้องส้มๆน้องส้มๆอ่ะรอขอทานแล้วค่ะ
ย ชื่อน้องอะไรคะ อ่ะ อ้าวกินเลย
โอเคลูกค้าส่งได้เลย
ตอนนี้ให้ตัวไหนตรงนี้ไหม
เดี๋ยวลูกค้าเชิญเก้าอี้นั่งนี้
ไปได้เลยไปนั่งเก้าอี้สูงๆจะได้ไม่กลัวนะ ไปเลย
พวกมานี่มาเดี๋ยวเลี้ยงน้องมาให้นะคะ
อยู่ตรงนี้เลย อยู่ข้างบนได้ สูงไม่ต้องกลัวทีนี้ ย้ายแล้วเร็วเร็วเร็ว หนูมาน้องมาแล้วลูกนี่ลูกนี่อยู่นี่ลูกอ่ะ มาจับนี่จับ โอเคอ่ะถืออีกอันนึง ว้าวน่ารักนะ น่ารักอ่ะ ส้มๆมานี่แล้วลูกมา ไอ้อันนึงให้ตัวไหนรอก่อนไหมรอส้มๆไหม ให้อยู่ตัวเดียวเลยแย่งตัวเดียวเลยนู่นไปทางนู้นมั่งไปนู่นทางนู้นไปลูกไปเดินไป มาแล้วลูกมา เอาตัวนี้บ้างตัวนี้บ้างอุ้ยดูทำฟันดูทำปากดูทำปากถือไว้ก่อนก็ได้ รอก่อนให้มันมาใกล้ๆ <laughs> น่ารักเนอะ
อยาก กินได้หมด
เพื่อนๆว่าไหมมันน่ารักเนอะคาปิบาร่าน่ารักมากเลยน่ารักไหมคะลูก น่ารักไหมแต่นี้เราไม่กลัวแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันน่ารักใช่ไหมลูกน้องจะมากิน
โอ้ยมันนั่ง
นี่มาแล้วคนนี้ไหมให้คนนี้ไหมลูก ให้น้องคนนี้เลย ดู <laughs> ทำจมูกดูทำจมูก <laughs> อย่าแย่นะลูกให้น้องกินเลยสงสารน้อง
ไปเดินไปฉันถึงปฏิไม่มาลงมานี่มา
น้อง
อยากกินอันนี้นะอยากกินไหมนะ
ไม่กินไม้ไม่ได้นะคะไม้มันจะติดคอนะคะ
จะเข้าไหม
โอเคไหม
เราจะกินข้าวไหม
ไม่ได้กินรองเท้าก็ไม่ได้ <laughs> นี่น่ารักมากเลย
แจกให้หน่อย พวกกับไม้เพื่อน
เดี๋ยวถามพี่ก่อนว่าจับได้ไหมดีไหม มาใกล้มาก
อร่อย
คาปิบาร่า น่ารักมากมาก
ปปีบาระ เย็นที่อยู่ข้างหลัง
นะเห็นไหมเขาไม่น่ากลัวเลยลูกดูเขามาขอแอปเปิลกินอย่างเดียวเอง น่ารักมาก จับได้ไหมคะ จับได้ใช่ไหมหลังจับหลัง โอ้ยขนนิ่ม
หน่อย
จับหลังจับจิ้มแบบจิ้ม
นุ่มจังเลย
เลยอ่ะ จับเท้าหน่อย โอ้ยเท้าเขานิ่มๆอะค่ะเพื่อน โอ้น่ารัก
ซันนี่ลงไปแล้วซันนี่ลงไปแล้ว
น่ารักจริงๆ ไม่เอาผักเขาไม่กินผักลูกไม่กินผัก จับแล้วจับ น่ารักเนาะ เขาไม่กินนะลูกเขาไม่กินลูกเขาไม่กินผัก ไม่ได้นะลูก ไม่กินผักลูกกินแอปเปิ้ล
กัด
น่ารักจับหลังได้
ตรงนั้นไม่แม่
ชอบไหมชอบไหม
ขนาดนี้เนี่ย
ชอบไหมดูข้างหลังชอบไหม เกาหลังให้เหรอ คาปิบาร่า
คาปิบาร่าอุ้ยมีตรงนี้มีกระดิ่งตรงนี้ด้วย
จับเท้าหน่อยอุ้ยเท้านิ่มมาก นิ่มไหมนิ่มไหม ชอบไหมคะลูก กินผักแล้วเหรอ
ชอบกินผัก ไม่ชอบผลไม้ไง
เพื่อนๆอย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะที่แกะกะบัวเนี่ยเรามีคาปิบาร่ามาแล้วนะรอบนี้น่ารักมากเลยเพื่อนๆมาเที่ยวกันได้นะคะ น้องๆน่ารักมากเลยซันนี่ก็ไม่กลัวแล้วเห็นไหมคะ
โอ้ยไปกันนี่แหละ
อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะที่แกะกะบัวที่ไหนนะคะที่แกะกะบัวใช่ไหมคะชวนเพื่อนๆมาเที่ยวเลย
นี่ตัวนี้
เพื่อนๆ
อันนี้นอน
เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะเราต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ทำไมคะอย่าลืมอะไร
บายบายค่ะซันนี่แล้วนะบายบาย
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Sunny Yoho พวกเราด้วยนะคะสวัสดีบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนเลยสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ